อี พี สอง วิชาภาษาสำหรับเด็กปฐมวัย
ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะคะ คลิปสอนการบ้านวิชาภาษาสำหรับเด็กปฐมวัยค่ะ เปิดมาก็จะเป็นหน้าที่เจ็ดด้านล่างนี้นะคะ เด็กๆใช้นิ้วชี้ตามจุดสีฟ้าครูอุ้มนะคะ แล้วก็อ่านโจทย์ตามค่ะ เขียนตามรอยปะ และระบายสีภาพสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ เขาให้เด็กๆเขียนคำตามรอยปะ แล้วก็ระบายสีภาพสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ มาดูคำแรกกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเขียนตามรอยปะนะคะ เขียนตามทิศทางลูกศรเลยนะคะ ลูกโค้งอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ลงมา ต่อไปค่ะ เป็นหัวพยัญชนะอะไรคะ เด็กๆคุ้นไหมเอ่ย อ่า เป็นหัวพยัญชนะซอโซ่ค่ะ มีสองหยักค่ะ ก็ม้วนหัวตามทิศทางเลยนะคะ หยักหนึ่งหยักสองค่ะ ต่อไปค่ะ คำด้านล่างนี้เป็นตัวอะไรคะ ขอไข่ ม้วนหัวเหมือนด้านบนเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ก็ขอไข่อีกแล้วค่ะ ค่อยๆลากตามรอยปะนะคะ ต่อไปคำข้างล่างเป็นตัวอะไรคะ คำข้างล่างตรงนี้ที่ครูอุ้มชี้สีฟ้า ชอช้างใช่ไหมคะ ชอช้างจะม้วนหัวเหมือนขอไข่เลยค่ะ แต่ว่าเขาจะมีหาง หางเขาจะยาวแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ คำต่อไปเป็นตัวอะไรคะ เหมือนชอช้าง แต่หัวมีสองหยักค่ะ ซอโซ่ใช่ไหมคะ อ่า เสร็จแล้วเด็กๆก็เขียนตามรอยปะที่เหลือนะคะ ทีนี้ครูอุ้มจะถามว่าเขาให้ระบายสีภาพสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ รูปแรกรูปนี้ที่ครูอุ้มวงกลมด้วยสีฟ้า มีชีวิตไหมคะ เป็นข้าวค่ะ ไม่มีใช่ไหมคะ ก็ระบายสีค่ะ ต่อไปรูปที่สองเป็นรูปเข็มค่ะ มีชีวิตไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ ก็ต้องระบายสีค่ะ ต่อไปรูปที่สามค่ะ เป็นรูปอะไรคะ ช้าง ช้างเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะเด็กๆ มีใช่ไหมคะ ก็ไม่ต้องระบายสีค่ะ และรูปสุดท้ายเป็นรูปอะไรคะ โซ่ค่ะ โซ่เอาไว้ใช้ล่ามของต่างๆนะคะ ล่ามช้างก็ได้ค่ะ ลากจูง อ่า โซ่เป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ ไม่มีชีวิตแสดงว่าเราต้องทำไมคะ ระบายสีใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเด็กๆเปิดหน้าต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะ เปิดมาก็จะเป็นหน้าที่แปดกับหน้าที่เก้านะคะ ครูอุ้มจะสอนสองหน้านะคะ เนื่องจากมันเป็นเนื้อหาเดียวกันค่ะ เราจะเรียนกันในเรื่องภาษาไทยคือภาษาประจำชาติ เราควรใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องค่ะ เด็กๆอ่านโจทย์ตามครูอุ้มนะคะ เขียนตัวอักษรให้ครบและอ่านพร้อมกันค่ะอ่ะ แต่ครูอุ้มจะสอนเด็กๆอ่านพร้อมกันแล้วก็เขียนนะคะ เขียนไปพร้อมกับอ่านเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวแรกค่ะ เป็นตัวอะไรคะ พยัญชนะตัวแรกกอไก่อ่ะ ต่อไปค่ะ อะไรหายไปคะ ถ้าเด็กๆไม่รู้ว่าพยัญชนะอะไรตัวหายไปสังเกตที่รูปค่ะ เป็นรูปอะไรคะ รูปไข่แสดงว่าตัวนี้ก็เป็นขอไข่ เด็กๆก็เขียนขอไข่ค่ะ ค่ะ และตัวต่อไปเป็นคอขอขวดค่ะ คอควายอ่าสังเกตที่รูปเลยค่ะ แสดงว่าเด็กๆต้องเติมคอควายค่ะ ต่อไปค่ะ คอคน ขอระฆัง งองูอ่าเติมงองูค่ะ จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ซอกระเชย ยอหญิงอ่ะเติมยอหญิงค่ะ ดอชฎา ตอบันตัก ถอฐาน ทอนามนโท เติมทอนามนโทนะคะ ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก เติมดอเด็กค่ะ ตอเต่า ถอถุงอ่าเติมถอถุงค่ะ ทอทหาร ทอธง เติมทอธงค่ะ นอหนู บอใบไม้ เติมบอใบไม้ค่ะ แล้วก็ปอปลา เติมปอปลาค่ะ ปอปลาเหมือนบอใบไม้นะคะ แต่ว่าหางมาทำไมคะ ยาวกว่า อ่ะ ต่อไปค่ะ ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า อ่า เด็กๆเติมมอม้าคึกคักเลยค่ะ ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอสลา สอฤาษี เติมสอฤาษีค่ะ สอเสือ หอหีบ รอจุฬา ออ่าง เติมออ่างค่ะ แล้วก็ฮอนกฮูก ตาโต อ่า เด็กๆเติมพยัญชนะให้ครบนะคะ หรือหัดอ่านกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วครูอุ้มมีให้อีกหนึ่งวิชาเหมือนเดิมค่ะ เป็นวิชาตัวเด็กไปดูกันเลยค่ะ